ก็สวัสดี Trader กองทุนทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมาซื้อพอร์ตสอบกองทุนของ Myflashfunding นะครับเพื่อนๆซึ่งผมอดใจไม่ไหวกับที่เขาลดนะครับ Discount สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกับ Account Size หมื่น นะครับเพื่อนๆและ สองหมื่นห้าพัน เนาะ ซึ่ง โปรโมชั่นนี้จะหมดภายในสิ้นเดือนนี้นะครับซึ่งเป็นสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาซื้อ Account Size ที่ หมื่น นะครับเพื่อนๆจะตกอยู่ที่เท่าไหร่ก็มาชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีสมัครขั้นตอน อาซื้อจริงเลยนะครับผมด้วย กด Sign up เข้ามาแล้วก็ ผมพอดีผมมีทำคลิปวิธีการสมัครแล้วเนาะเพื่อนๆซึ่งวันนี้จะมาซื้อจริงนะครับซึ่งอดใจไม่ไหวนะก็จัดไปเลยนะครับผมไม่อธิบายอะไรมากมายนะครับก็ หมื่น สอง step แล้วก็แพลตฟอร์มห้านะครับถ้าใครยังไม่ดูวิธีการสมัครก็ไปดูสมัครเลยก็ได้นะครับอันนั้นขั้นตอนก็ครบนะครับจบแน่ พอกดมาก็ต้องใส่โค้ดนะครับเพื่อนๆซึ่งโค้ดโอ้โห อ่า ต้องกรอก Account อีกเยอะด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผม กรอกเสร็จมาเดี๋ยวผม มาเรียบเรียงให้เพื่อนๆชมแล้วกันเนาะ พอผมกรอกข้อมูลด้านบนเสร็จหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครไม่ทราบว่าต้องกรอกยังไงก็ให้ไปดูคลิปนะครับผมมีรีวิวไว้แล้วนะครับวิธีการกรอก สมัครนะครับเพื่อนๆซึ่งผมกรอกเสร็จแล้วแล้วก็ใช้โค้ดแฟตแล้วด้วยนะครับผม ก็ลดไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง discount ไปได้ สามสิบสามจุดเก้าห้า ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆเงินที่ผมต้องจ่ายก็คือหกสิบสามดอลลาร์นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมกรอกข้อมูลบัตรเสร็จเรียบร้อยแล้วผมกดติ๊กตรงนี้แล้วก็กด ออเดอร์ไปเลยนะครับดูนะครับว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไง รอเช็คเอาท์นะครับ โอเคตัดเงินไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็ตอนนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เงินตัดเงินไปเรียบร้อยแล้วก็ผมก็เขาบอกว่าอีกสักประมาณห้านาทีนะครับก็รอที่อีเมลนะครับแล้วก็ดูที่แดชบอร์ดได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการซื้อง่ายๆนะครับแล้วก็เสร็จสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆด้วยโค้ดส่วนลดเนาะอันนี้คลิปนี้ก็น่าจะสั้นๆนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวหน้าตาแดชบอร์ดให้ดูนะเพื่อนๆถ้าหากได้เข้า ไปที่แดชบอร์ดแล้วนะครับ หลังจากพอเราจ่ายเสร็จสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เขาก็จะมีอีเมลมาบอกนะครับว่า order is now complete นะครับแล้วก็มี Account มาให้เราสอบทันทีเลยนะครับเพื่อนๆ ก็คลิกเข้ามาก็จะมี ให้ล็อกอินนะครับเพื่อนๆ ซึ่งโบรกของเขาเป็นโบรกโบรกอ่า Think Market นะครับเพื่อนๆ เป็นของ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ Account Size หมื่น ของผมที่ผม ซื้อไว้เนาะมาดูหน้าตา dashboard นะครับ หน้าตา dashboard ของเขาก็สิ่งแรกที่เราเห็นเลยนะครับ คือ Daily Drawdown Reset นะเพื่อนๆ นับเวลาเนี่ย แล้วก็เป็น balance นะครับ อันนี้คือ balance นะครับ แล้วก็เป็น Equity อยู่ขวามือนะครับ dashboard เขาไม่มีอะไรมากมายนะครับ ผมยังไม่ได้เริ่มสอบนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเริ่มสอบเดี๋ยวน่าจะได้เห็นรูปกราฟนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ Profit Target อยู่ที่ หกร้อย นะครับ ก็มี Daily Drawdown บอกนะครับ มี Max Drawdown บอกนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับ dashboard แบบ ไม่มากไม่เยอะนะครับ ก็แบบง่ายๆนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ก็สบายตาดีนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าสามารถแพ้ได้สูงสุดวันนี้ Daily Drawdown ก็คือ สี่ร้อย ดอลลาร์นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือแล้วก็ Equity ห้ามต่ำกว่านี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งหน้าตา dashboard เขาก็น่ารักนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นพร้อมกันกับเพื่อนๆเนี่ยแหละครับ แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆชมเลยนะครับ Profit Target นี่ไงครับ ก็จะมีเป้านะครับเพื่อนๆ หกร้อย Overall Loss นะครับ คือผม Max Loss แพ้ได้สูงสุด แปดร้อย ดอลลาร์นะครับ Daily Loss ก็จะอยู่ สี่ร้อย นะครับ ซึ่งอยู่นี่นะครับเป็น Objective เนาะ ข้างล่างก็จะเป็น Account Summary ก็ เขาก็จะให้ดูเป็น stat นะครับ เป็นเป็น status เนาะเพื่อนๆ อ่าคือ best trade อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ win rate เท่าไหร่อะไรเป็นเกี่ยวกับพวกอัตรา ratio นะครับเพื่อนๆ ก็มีอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีรหัสล็อกอินนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ dashboard ก็ถือว่าหน้าตา โอเคอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับน่าซึ่งหน้าเทรดนะครับ ซึ่ง Profit Target อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ทั้ง สอง เฟสนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงผมจะสลับสับเปลี่ยนอัปเดตการสอบ อี พี ของแต่ละกองทุนให้เพื่อนๆชมแล้วกันนะครับ เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับกองทุนนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ